สวัสดีครับผมพาท่านมาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ที่เป็นวรรณยุกต์แล้วก็เรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ท่านไปอ่านเอาเองนะครับ ที่ผมจะมาบอกก็คือว่าอักษรต่ำมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่มีคู่อยู่แล้วเช่นคอคู่กับขอที่เป็นอักษรสูงนะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอักษรเดี่ยวก็คือยังไม่มีคู่ ที่จะบอกก็คือว่าวิธีการให้อักษรเดี่ยวที่ยังไม่มีคู่กลายเป็นอักษรคู่นะครับ ก็คือว่าให้นำเอาตัวหอหีบ เอามา นำหน้าตัวอักษรเดี่ยวที่ยังไม่มีคู่มันจะกลายเป็นมีคู่นะครับ เช่นงอเป็นหงอ ยอหญิงเป็นหยอ นอหนูก็จะเป็นหนอ แล้วก็ยอยักษ์จะเป็นหยอ รอเรือเป็นรอแล้วก็วอแหวนเป็นหวอมอม้าเป็นหมอลอลิงเป็นหลอนี่นะครับ แล้วก็เอาออ่างมานำหน้ายอยักษ์จะมีอยู่สี่คำคืออย่าอยู่อย่างอยากนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำให้อักษรเดี่ยวกลายเป็นอักษรคู่ ก็คือมีคู่ทางอักษรสูงก็คือมันจะกลายเป็นอักษรสูงไปนะครับ ก็คือจากงอมันจะเป็นหงอ เป็นอักษรสูงก็คืออักษรที่มีเสียงจัตวาอยู่ในตัวนะครับ งอเป็นหงอยอเป็นหยอนอเป็นหนอ นอเป็นหนอยอเป็นหยอ รอเป็นรอวอเป็นหวอมอเป็นหมอ แล้วก็ลอเป็นหลอนะครับส่วนนอเนนไม่ไม่ต้องมีอักษร นำหน้านะครับถ้าเราต้องการให้มันเป็นเป็นเสียงจัตวาแล้วก็เอา เครื่องหมายจัตวามาใส่มันก็จะเป็นเสียงจัตวานะครับ รอจุฬาก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเอาหอหีบมานำหน้านะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นเสียงจัตวาเราก็เอา เครื่องหมายจัตวามาใส่มันก็จะเป็นเสียง จัตวาก็คือเสียงสูงนั่นแหละ ส่วน ออ่างนำหน้ายอยักษ์มีอยู่แค่สี่คำนะครับคืออย่าอยู่อย่างอยาก ส่วนวรรณยุกต์สี่รูปห้าเสียง แล้วก็ไตรยางศ์อักษรสามหมู่นี้ท่านไปอ่านเอาเองนะครับ แล้วก็อักษรกลางกับอักษรต่ำนี้เริ่มต้นในตัวจะมีเสียงเป็น เสียงสามัญนะครับ ส่วน อักษรสูงเริ่มต้นในตัวจะเป็นเสียง ของจัตวานะครับ ก็ท่านก็ไปอ่านเอาเองที่ผมจะบอกวันนี้ก็คือว่า วิธีการทำให้อักษรเดี่ยว งอยอนอยอนอ รอว